ตอนนี้นะครับ เข้ามาใน หมู่บ้าน ห่างไกลเมืองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆเนาะ นี่เป็น เส้นทางใหม่นะครับ โอ้ยเลื่อมตา โอ้งัวหลายขนาด อันนี้โรงเรียนเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นผานะครับเป็นภูเขา วันนี้อากาศหนาวนะครับอันนี้เป็นอยู่ในเมืองยมราชนะครับ อันนี้ร้านผมซ่อม ดูภูเขาครับข้างหน้าเป็นหน้าผา สวยงาม อืม อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านติดภูเขาเด้อ อ๋อหมูน้อยหมูน้อย มึงหมูน้อยหมูน้อยอู้ เด็กน้อยเล่นเตะ บอล โอ้มีห้วยนะครับนี่ เป็น น้ำ ไหลมาจากภูเขาสันนิษฐานเอา เออ โอ้หมู่บ้าน น่าจะหนาวเนาะช่วงอ่า ช่วงหนาวๆนะครับ บ่ฮู้จักชื่อบ้านนะครับเพราะว่ามันบ่มีป้ายบอก ฮู้แต่ว่าอยู่เมืองยมราช เห็นว่าอันนี้เข้าไปได้ไกลมากนะครับ มีทั้งขึ้นภูลงภู อุ๊ย ตอนนี้ตรงเข้ามาอีกหน่อยนึงครับก็เห็นหมู่บ้าน จักบ้านยัง <laughs> อันนี้คือสุ่มมานะ บ่เคยมาก็เลยเลี้ยวเข้ามาเบิ่ง นี่ข้างหน้ามีรถ โดยสารรถสองแถวเนาะ โอ้ โอ้หมู่บ้านแบบ สุดยอดครับ มักขนาดเลยหมู่บ้านแบบนี้ ดูหมู่บ้าน ไปเรื่อยๆเนาะ มีวัยรุ่นประจำถิ่นก็มีนี่โอ้ยโอ้ยแบะ สวยนะครับหมู่บ้านนี้ มักบรรยากาศมักวิวสวยงามขนาด อ่ะ ตอนนี้เริ่มออกจากหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวเห็นหมู่บ้านเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ โรงเรียนนี่โรงเรียนอยู่ข้างๆ แบะแบะแบะ นี่ อันนี้ข้ามขัวสะพานนะครับ เป็นขัวไม้คลาสสิก เออเออ เข้ามาลึกๆอีกหน่อยนึงก็เป็นหมู่บ้านนะครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านไปเรื่อยๆจนกว่าสิสุดทางเนาะ เป็นหมู่บ้านที่แบบยังเป็นแบบบ้านแบบดั้งเดิมอยู่เนาะ <laughs> งัว งัวตันทางไปบ่ได้ ตอนนี้บ่จำเป็นต้องรู้จักซื้อบ้านนะครับรู้จัก อ่าจำเป็นตอนนี้คือบ้านเรือนสวยงามนะครับมักขนาดเลยนี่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  เอาคุณเลย <laughs> ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ โอ้เป็นห้วยเนาะข้างนั้น ไว้ โอ้ โอเค ออกจากหมู่บ้านแล้วโอ้ย เดี๋ยวถ่ายให้ชมบรรยากาศ ขับรถมาสักพักนะครับโอ้โห เห็นทางขึ้นเขา เห็นทางขึ้นเขาด้วยข้างหน้ามีรถไถเนาะคันหนึ่ง กำลังค่อยๆไต่ลงนะครับเบิ่งบรรยากาศไปนำทางเรื่อยๆ ผ่อนเกียร์ก่อนจักหน่อยเออโอเค ไปไหนเนาะ โอ้โหเกือบจะไม่ขึ้น เฮ้ย สูงขนาดเลย โอ้โห ต้องได้ถอนเกียร์ใส่เกียร์ถอนเกียร์ใส่เกียร์อยู่โอ้ โอ้อันนี้เขาเจาะหินเลยเนาะผ่าเอาหินผ่ากลางเป็นทางขึ้นเลย โอ้โห โอ้ สูงเกิน เฮ้ยตอนนี้เกียร์หนึ่งเด้อครับเด้อ เกือบบ่ขึ้น อ๋อ โอ้ย หายใจสะดวกแทนรถแล้วปะนี่ <laughs> ก็ก่อนหน้านี้เมื่อยแทนรถขนาดเลย หายใจบ่ทั่วท้อง ว้าขึ้นนี่ โอ้ my god อ่ะตอนนี้ลงแล้วเดี๋ยวจะมีขึ้นอีกไหมนะครับ รอดูก่อน โอ้ เมื่อกี้นี่โอ้สั่นแหงขนาดเลย โอ้ เมื่อกี้เกือบบ่รอดนะครับ โอ้ โอ้ my god อันนี้เราค่อยๆตูดลงไป <laughs> เฮ้ย ยังโชคดีทางขึ้นเนินยังมีแบบเป็น คอนกรีตนะครับ โอ้งามด้วยเนาะอยากจอดด้วยเนาะถ่ายด้วยเนาะ เดี๋ยวพาดูวิวก่อนนะครับ นี่ลงมาจากรถแล้วนะครับเดี๋ยวพามาดูวิว บรรยากาศข้างล่างที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี่ เหมือนจะขึ้นเนินมานิดเดียวนะแต่พอขึ้นมาตรงนี้นะครับรู้เลยว่ามันสูงมากๆดูบ้านคนนี่กระจิ๋วหลิวเลย บ้านคนมดเอ้ยเล็กกว่ามดนะครับ โอ้งามเนาะบรรยากาศมุมนี้สวยงาม เบิ่งกับเจ้าลงมาพุ่นนะ สุดยอดขนาดเลย อยากได้บ้านแบบมีวิวภูเขาแบบนี้เนาะ ตื่นเช้ามาได้แบบ เปิดประตูออกมาจะเห็น วิวทุ่งนามุมสูงเนาะ ไปกันต่อนะครับผมพาเบิ่ง เพียงเท่านี้เนาะ เจ้ามาแต่ให้นะครับ ที่แรกกะว่าเจียน ไป ขอเบิ่งทางลงหน่อยเด้อ <laughs> อาจจะลงรถ โอ้มันมีทางลงหม่องนี่เนาะโอ้ เพิ่นมาแต่ให้มาแต่สวน เลยเอาเอาหน่อหน่อไม้เอาฟืนมาเฮือนนำ เขา ลงลง ทางชันอยู่มั้งเดี๋ยวขอเบิ่งจักหน่อย อันนี้ทางลัดกับเจ้า
เออทางลัด
<laughs> ทางลัดยัง
ทางลัดขึ้นนี่นี้
ยังตามทางแต่บ่ไหวเนาะไก่อ้อมไก่
ไกลมันโค้ง
<laughs>
นี่มันคือ
อ๋อเฮ้ยมันก็เป็น อู้ทางคักนะ เบิ่งเอาสูงบ่สูงนะครับ ที่แรกกะว่าสิ ถ่ายคลิปถามทางเพิ่นแต่ เบิ่งคือเพิ่นสิ เขินๆ <laughs> เบิ่งคือเพิ่นอันงงๆ <laughs> ถืออย่างมาบ่ <laughs> ถือกล้องนะ โอเคเราเดินทางกันต่อนะครับ ขึ้นภูเขาต่อนะครับ ใส่เด็กหนึ่งแล้วขึ้นไปโบ โอ้ยเมื่อยแทนรถเลย รถฝืดๆแบบนี้นะครับ เหนื่อยแทนเลย จะเป็นขึ้นเนินลงเนินนะครับ ว้ายหนาวหนาวเย็นเย็น โอ้ยเสียง โอ้โหลมแรงขนาดเลย หนาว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  โอ้ย อันนี้กำลังลงเขานะครับ เมื่อยแทนรถ ตอนนี้คนใจเกือบขาดแล้ว ก็จะมาแต่ให้ โอ้น่าจะสุด น่าจะลงจากเขาแล้วมั้งนี่เห็นเป็น ทางขี้ดินแล้ว โล่งแล้วหายใจโล่งแล้ว พาเบิ่งบรรยากาศ สองข้างทางนะครับเป็นธรรมชาติป่าเขา สวยงาม เห็นภูเขาบ่เห็น อันนี้ก็มีเถียงนาอยู่เถียงนาหนึ่ง ภูเขาเขียวเอ้ยไม่ภูเขาป่าเขียวอยู่นะครับ โอ้ข้างหน้าเหมือนเห็นเป็นสวนมันป่ะนี่ โอ้สวนมัน เหมือน เหมือน โอ้ขึ้นโนนอีกแล้วนะครับ ขึ้นโนนขึ้นเนินแล้ว อันนี้บ่แม่นโนนอัน ซีเมนต์เด้อป่ะนี่ บ่แม่นโนนเป็นทางอันคือมา เออเจ้าเงี้ยวนะ เป็นโนนขี้ดิน ขึ้นได้ดอก แค่นี้ ปึ๊บปึ๊บนี่ โอ้ หายใจบ่ทั่วท้อง <laughs> เมื่อย เมื่อยกับรถ โอ้ โอ้ เอ้ดีใจ โอ้ย โอเคขึ้นมาข้างบนแล้ว เดี๋ยวหาหมองจอดเบิ่งกันวิวสวนมันก่อนว่าจะมีหมองจอดบ่ล่ะ เดี๋ยวเด้อครับเด้อ สวนมันก็จะปิดหัว ต่อต่อไปน่าจะมีสวนยางสวนสวนมันเยอะอยู่นะครับ ขออภัยในเด้ออาจจะว่าไทยกับลาวปนๆกันนะครับเพราะมันด้วยกัน คุ้นชินคุ้นเคยอ้าวผม สวนมัน กวงไกลสุดหูสุดตา นี่ครับข้างหน้าจะเป็น สะพานเบิ่งกระเจ้าข้ามสะพานก่อนแป๊บนึง เป็นขัวเนาะเวลาเพิ่นห้อง ไปไปต่อเอาบัดนี้ ได้ยินชาวบ้านบอกมาว่าตรงนี้เมื่อก่อนบ่มีขัวสะพานเด้อ ได้เวลาน้ำท่วมก็ข้ามบ่ได้นะครับ เพิ่นก็เลยเฮ็ดขัวสะพานเวลาน้ำท่วมจึงออกไปข้างนอกได้เนาะ มีแต่สวนมันเนาะเต็มเลย ขี่มาได้สักพักเข้าป่า เบ้าใบนี่ใบเนาะเพิ่นห้องใบใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับ แล้วก็มีพวกต้นไม้สูงๆใหญ่ๆนะครับแถวนี้ โอ้บอนบ่เขาห้องหรืออหย่างเนาะ ใบใหญ่ขนาดเลยพวก แถมใบแบบ สวยงามนำนะ เอา มันชุ่มชื้นนะตรงนี้มันบรรยากาศมันเย็น มันเลยมีอันนี้หรือเปล่า โอ้ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เคยเห็นนะครับ ตลอดทางนี่เห็นแต่ต้นอันนี้ต้นใบใหญ่ๆนี่เลย ขึ้นเนินแล้ว เข้ามาไกลอีตะบักหนึ่งมาเจอ หมู่บ้านแล้วหลังจากตั้งแต่ขึ้นเขามาเนาะอันนี้เป็นหมู่บ้านแรกที่เห็นนะขึ้นเขามาไกลทั้งนั้นเลย เป็นสิบโลได้เอ้าเด็กน้อย โอ้ยโอ้ยบ่เบิ่งทาง <laughs> เบิ่งเบิ่งมันรถไหลเตะก้อนหิน เฮือนกับเจ้าแต่ละคนมีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆนะครับขึ้นมาทางเทิง เบิ่งนี่ มีแต่เฮือนงามๆ ตรงบ่ตรงนะน่าจะตรง เพราะว่า มันไม่มีทางอื่นไปแล้วเบิ่งมีแต่เฮือนงามๆเนาะ ส่วนมากจะเป็นเฮือนบนเนินเขาเนิน สูงๆนะครับ ข้าแต่เบิ่งทางนะเลยลืมเบิ่งกล้องเอากล้องหันไปใส่ <laughs> ถึงจะเป็นบ้านไม้นะครับแต่ว่าบ้านงามนะครับ นี่ โอ้เบิ่งเฮือน สะอ่อนเฮือนไม้กับเจ้า โอ้ บ้านติดภูเขานะครับ ขนาดอยู่เทิงเขายังมีเขาอีกลูกหนึ่งซ้อนอีก โอ้ยสุดยอดเลย หมู่บ้าน หนาวเป็นหนาวเบิ่งจะจนได้ก่อไฟ ผิง นี่ครับหมู่บ้านแบบสุดยอดคักขนาดเลย ติดเขาพร้อม อู้ นี่นี่เบื้องหลังคานี่หลังคาจะเป็นแบบดั้งเดิมเลยใช้ไม้แผ่นเฮ็ดหลังคานะครับ เป็นไม้แผ่นบ้านน้อยๆตัวนี้ <laughs> โอ้อากาศ หนาวสุดยอดเลย โอ้ หนาวแฮง เบิ่ง อันนี้เป็นรถ ปั่นข้าว รถปั่นข้าวใช่ไหมเนาะแม่นบ่ อืมแม่นแม่นเป็นรถปั่นข้าว เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพามาเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านที่บ่เคยมานะครับ อืม สวยงามครับขนาดเลยหมู่บ้านนี้ เดี๋ยวขับรถออกกันเด้อมานี่ <laughs> มาแค่นี้